สั้นเรื่องพี่น้องจอมป่วนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ชึบ เอิ่มทุกคนค่ะคือเราจะบอกว่าไอตัวเนี้ยเนี่ยพอเรากดมันไม่ยอมไอเนี่ยแบบว่ามันไม่มีปุ่มให้เรากดคัดนะคะมันก็เลยต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะถ้าได้ก็ พิมพ์คำว่าได้เลยค่ะโอเคนะคะเริ่มเลย เฮ้ยเล่นโทรศัพท์ดีกว่า บ้านเราอ่ะถึงจะไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่ แบบว่าอยู่แบบจนๆนิดหน่อยอ่ะแต่มันก็อยู่ได้อยู่สบายดี อ่ะโทรศัพท์ฉันแบตหมดแล้วเนี่ยโธ่เอ้ยไปชาร์จดีกว่าเฮ้ยเหนื่อยใจ เฮ้ยเหนื่อยใจชะมัดเลยโทรศัพท์ฉันแบตหมดบ่อยมาก เดี๋ยวดูสิ บ้านเรา ห้องนอนมีแค่ห้องเดียวโถเอ้ย เนี่ยและ เดิมแม่ของฉันก็ต้องมานอนข้างในนี้ต้องมาปูผ้านอนในนี้ ไหนที่ชาร์จนี่ไง ชาร์จตรงนี้เลยดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มีปลั๊กไฟชาร์จปึ๊บ อ่ะเข้าแล้ว ลูก น้องปีนอยู่บนต้นไม้พาน้องลงมาหน่อยสิลูกอ้าวเหรอคะแม่มันปีนได้ไงอ้าว ฮ่าบันไดสูงขนาดนั้นปีนได้ไงวะ พาน้องลงมาหน่อยเดี๋ยวน้องตก เอิมโอเคน้องน้องลงมา ไม่หนูจะสร้างบ้านต้นไม้อยู่บนนั้น โอ้ยน้องลงมาเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปหานะ ไม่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 นี่ น้องอย่าเขย่าบันไดถ้าน้องตกลงมาพี่ไม่รู้ด้วยนะลงมาอืมปีนอืม โอ้ยพี่ขึ้นมาได้ไง ก็น้องไม่ลงมาเองอะ เฮ้เฮ้ ลงมาเลย อืมอืมโอ้ยเจ็บก้น ลงมา และโทรศัพท์มาแบตหมด โถ่เอ้ย ไปเล่นที่ไหนก็ไปเลย พี่จะไปทำอย่างอื่นแล้ว วันนี้มีการบ้านไหมลูกไม่มีทำเสร็จแล้ว ต้องมานั่งนั่งเขียนกับแม่น่าเบื่อ เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมาเก็บขยะแหละ ดูสิขยะรกหมดเลย ช่วยแม่ล้างจานหน่อยแม่ยังล้างไม่เสร็จเลยโอ้ยแม่ดูแต่โทรศัพท์เนี่ยโอ้ยต้องมาช่วยแม่ล้างอีก เฮ้ยล้างก็ได้ ดูสิจาน กองกันเป็นอะไรก็ไม่รู้ น่าเบื่อชะมัดเลย ไปเล่นกับพี่ดีกว่าพี่อะไร พี่ อะไร แค่เรียกเฉยๆไม่มีอะไรหรอก อุ้ยทำอะไรอ่ะทำทำไมอ่ะมันเหนื่อยนะพี่ ล้างจาน โอ้โหจานกองโตเลยว้ายว้ายลื่นลื่นลื่นจุ๋ม เอ้ย พี่ผลักหนูทำไมมันลื่นไงน้องไปปีนอยู่บนนั้นมันก็ลื่นดิ อย่าลืมอาบน้ำให้น้องด้วยนะ โอ้ยลำบากใจจะขาดโอ้ยพี่หนูเปียกหมดเลย จึ๊บโอ้ยอย่าเพิ่งไปไหน ไปอาบน้ำก่อนเลย เดี๋ยวรอพี่ในห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวพี่มาอาบให้ก็ได้ อยู่บ้านน่าเบื่อไม่มีอะไรทำ ว้ายขอโทษทุกคน บ้านเราไม่ค่อยเทคโนโลยีเท่าไหร่ เฮ้ยรอพี่ดีกว่าถอดเสื้อผ้ารอพี่เลยก็แล้วกันขี้เกียจ เฮ้ย มาแล้วพี่มาแล้ว ไหนเนี่ยเปียกเลอะไปหมดเลย ไอ ยืนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ตักขันก่อน ปูดโอ้ยอย่าตดสิเหม็น ฮิฮิฮิ กั้นหนูกั้นไม่ไหวอ่ะมันก็ต้องปล่อย นะอยู่นิ่งๆเดี๋ยวพี่จะเอาขันน้ำราดใส่ตัวเธอ มันเย็นเปล่าน้ำอ่ะ มันเย็นสิมันปรับไม่ได้หรอกเพราะว่าบ้านเรามันไม่ได้รวย โหพี่หนูอยากอาบน้ำอุ่น โอ้ยพี่น้ำมันเย็น มันก็ต้องอาบถึงน้ำมันเย็นอ่ะมันก็ต้องอาบ หนูไม่ชอบน้ำเย็นหนูชอบน้ำอุ่นมันปรับไม่ได้ถ้าอยากได้น้ำอุ่นก็ไปต้มสิเนี่ย นั่งอยู่บนกระทะเดี๋ยวพี่สาดน้ำใส่แล้วก็เปิดไฟเนี่ยต้มเลยอร่อยเลยทีนี้โอ๊ยพี่อย่าแกล้งหนู น้ำมันเย็นหนูไม่ชอบน้ำเย็นด้วยซ้ำ แต่พี่ชอบ เพราะว่าพี่ร้อนตลอดเวลาแต่หนูเย็นตลอดเวลาเพราะหนูทำตัวดี โอ้ยไม่ต้องชมตัวเองเลย อุ๊ยเดี๋ยวคนแอบมองปิดก่อนปิดก่อน มา โอ้ยน้ำเย็น อย่าอยู่นิ่งๆไม่ไม่ไม่หนูไม่อยู่นิ่งเนี่ยหนูไม่อยู่นิ่งอีกต่อไปไม่ไม่ไม่ละไม่ละ เฮ้ยน้ำมันโดนหน้าพี่ ไม่ไม่ไม่หนูไม่อาบหนูไม่อาบ พี่อาบแล้วไม่ทันแล้ว ไม่เอาหนูอยากเล่นต่อหนูไม่อยากอันนั้นแล้ว ไม่อยากมามัวอาบน้ำกับพี่หรอกไม่ชอบไม่ชอบ เธอต้องอาบนะไม่งั้นเธอเหม็นตลอดเวลา ที่เธอนอนบ่นว่าอะไรอย่ากลิ่นเหม็นนะอะไรมันเหม็นบนเตียงก็กลิ่นตัวเธอไงล่ะมันเปรี้ยวจี๊ดเลย ใช่ไงและหนูก็เลยชื่อเปรี้ยวอ้าว <laughs> เป็นไงล่ะ คำคมของหนูไม่เห็นคมเลยมันบาดใจ <laughs> เร็วๆพี่จะได้สาดน้ำต่อเลิกเต้น ไม่ไม่เลิกไม่เลิกหนูจะพลิกตัวไปพลิกตัวมา โอ๊ย หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นขนมที่น้องอยากกินขนมไดโนเสาร์ฮะ ของน้องก็จะโดนพี่กินหมดนะอ๋อก็ได้ก็ได้หยุดก็ได้แป๊บนึงนะหนูขอเปลี่ยนท่าก่อน เก่งมากทำตัวดีมารอบสุดท้ายแล้ว ซ่า จึ๊บ โอ้ยเย็นเย็น ถ้าน้องบ่นพี่ก็จะกิน ขนมไดโนเสาร์อ๋อก็ได้ก็ได้อยู่นิ่งก็ได้ เรียบร้อยเป็นเด็กดีมันก็ต้องเสร็จเร็วไปใส่เสื้อเอาเสื้อสีลายอย่าเรื่องมากนะไม่งั้นถ้าเรื่องมากเหมือนครั้งที่แล้วก็จะโดนเหมือนครั้งที่แล้วที่โดน พี่แย่งขนมกิน เอาเสื้อสีสีสีชมพูอ่ะชมพู โอเค พี่เก็บถังเอ้ยพี่เก็บ เออเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนช่วยคอมเมนต์มาด้วย เก็บอันนี้ก่อน แอบไปเล่นดีกว่าโอ้ยผ้าม่านบังปิดไอ้เปิด เย่เย็น อะจึ๊บอุ้ยแดดร้อนนะไม่เป็นไรเพราะว่าเราอาบน้ำด้วยน้ำเย็นมันถึงได้ไม่ร้อนฮ่าฮ่า จึ๊บ จ้าอึบอุ้ยน้ำข้างในใสน่าอาบจังน้องอย่าโอ๊ย รอบที่สองแล้วทุกคน น้องอย่ากระโดดลงไปไม่งั้นน้องได้จับอาบน้ำเย็นกว่าเดิมนะไม่งั้นพี่จะเอา น้ำแข็งมาใส่มาราดตัวน้องโอ้ก็ได้ กลัวไม่ชอบน้ำเย็น โอ๊ย อุ๊ยไปเล่นตรงนั้นดีกว่า ต่อแตะต่อแตะต่อแตะ ไปเล่นตรงนั้นดีกว่า อะไรเนี่ย ตู้เย็น อู้มีของอุ้ยเห็ดเห็ดของหนูเห็ดที่หนูอยากกิน ถังขยะเหรอ มีอะไรหลายๆอย่างเลยเนี่ยตากผ้าเอาไว้ มีห้องน้ำที่เราเคยโดนพี่จับอาบน้ำเมื่อตะกี้นี้ ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะกินน้ำดีกว่าโอ๊ยต้องใช้วิธีกระโดดมันถึงจะเร็ว อร่อยน้ำเย็นซะด้วย ทำอะไรทำยังไงดีถึงจะให้น้องกลัวฉัน รู้แล้วเรามีผ้า สีขาว ลายน้องงัว เราจะทำให้ลายนั้นเป็นลายผี เนี่ยเราก็จะห่มผ้าแล้วมันก็จะมีลายงัวแล้วมันก็จะเหมือนหน้าตาผีเราคิดภาพตามดูสิทุกคน ไหนอะผ้า ผ้าเราหายไปไหน ผ้าสีขาวของเราหายไปไหน โอ้หมดพอดีมันก็เลยตัดตอนนั้นออกไปนะคะทุกคนขออภัยด้วย อ่ะอยู่ชั้นนี้นี่เองได้เวลาสวมใส่ ฮ่าฮ่าฮ่า ลืมไปว่าเรามีแต่ผ้าสีส้ม แล้วก็ลายงัวนี่ไง มันก็จะเป็นหน้าตาผี แฮ่แฮ่แฮ่ ไปดีกว่า จีจี้อยู่ไหนอ่ะจีจี้อยู่นี่ทำไมอ่ะแฮ่ ว้ายน่ากลัวจังเลยไม่เห็นน่ากลัวเลยพี่ โอ๊ยอุ๊ยแต่ผ้านี้นุ่มอ่ะ อุ๊ยรู้สึกง่วงอ่ะนอนดีกว่าไม่อยากนอนนี่แสงแดดมันเรืองตาขี้นกมันแยงใจ นี่ไงเจอละ สบาย ฮ่าฮ่าโอ๊ยสบายอีกไม่นานตื่นแหละ นายจ้ากับพี่แทบไม่ไหวแล้ว แม่ หนูเห็นแม่นั่งดูโทรศัพท์อยู่นี่ตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นไปทำอย่างอื่นเลย ก็แม่ดูอันนี้ไงอะไรอ่ะหมูเด้งว้าไม่เห็นน่าสนใจ ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ให้ดูก็ได้แต่หนูต้องดูหมูเด้งนะโอเค โอ้ย ดุกดิก พี่นอนอยู่เหรอ ถ้างั้นก็ไปกวนพี่ดีกว่า ฮิฮิฮิกวน พี่จ๋า อะไรโอ้เสียงพี่น่ากลัวไม่ยุ่งแล้ว ละครเรื่องนี้ก็จบแล้วใครอยากให้ต่อ อี พี สองก็พิมพ์คำว่า อยากเอ๊ะพิมพ์คำว่าเลขสองก็ได้พิมพ์ว่าเลขพิมพ์สองมาก็ได้หรือว่าจะพิมพ์ว่าอยากดูตอนที่สองมาก็ได้นะคะ ขอให้มีเลขสองก็พอ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดเลยกดตอนนี้เลยแล้วก็ กดแชร์กดซับด้วยนะคะกดตอนนี้เลยกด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 เลยไม่งั้นหนูจะฉกหน้าพี่โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน